สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ ชลบุรีนะครับเนี่ยโอล็อกปิดอดกิน แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าไปกินร้านอะไรกันดี ไปเดินเล่น เพื่อ
เล็กๆ
แมวไหนอีกอะ อ๋อลูกแมวนี่ โอ้ยอยู่เต็มเลยใต้นั้นน่ะ เอ๊ะ นี่ เดินไปเดินไป โอ้ทะเลที่ไม่มีทะเล ว้าว จะเข้าก็เข้า นี่นะครับร้านเจ๊เลาะไป เดอะฮัก Let's go เจ๊เลาะอุดมฟาร์มอุดมฟาร์มเจ๊เลาะ มีอะไรบ้างแนะนำมี ทะเลผัดชาปูม้ายำสามไข่น่ากิน ปูนิ่มห่อหมก อ๋อโอเค เดี๋ยวคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แหละ ลมดีแต่กลิ่นไม่ดีเท่าไหร่ โอเคสั่งอาหารกันดีกว่าสั่งอาหารค่ะสั่งอาหารค่ะ ดี ไม่ต้องถามว่าสวยเพราะถ่ายแล้วค่ะ เราสั่งอะไรไปมั่งนะ
เราสั่ง หมึก ไข่ มะนาวแล้วก็มีข้าวผัดปู ยำสับไข่
อ่า
กุ้งกระเทียมโทน
หมดแล้วหอยแครงลวก เดี๋ยวรอดูว่ามาเท่าไหร่แต่ว่าบวกไปแล้วตะกี้กับข้าวก็1,000แล้ว ดูวิวไปก่อนวิวไม่มีอะไร ค่ากับข้าว 1,000 บวกโค้กลิตรอีกหนึ่ง น้ำแข็งอีกหนึ่งกระติกนะครับ หมดแล้วอะประมาณนี้แต่ว่ายุงเยอะนะ ยุงเยอะยุงเยอะ
มันจะกัด
น่าจะกัดเธอ
อุ้ยมันกัดอ้วนอ่ะตรงเนี่ยไงเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่นะครับยุงเห็นยุงไหมเดี๋ยวผมจะตบยุง นี่จ้ะเป็นไง บอกแล้วอย่าทำเราเราไม่ชอบ แห่ๆรอข้าวดีกว่า มาแล้วหนึ่งอย่างนะครับหอยแครงลวกจานละ150 บาทนะครับ ดู ขนาดระหว่างช้อน กับหอยแครงแล้วกัน นี่ ก็ ใหญ่แหละ ใหญ่เลย โอเค ใหญ่กว่าที่
รู้เรื่อง
แถวบ้านเยอะ โอเค นี่ครับ ชิมน้ำจิ้มไปแล้ว รู้สึก เป็นไง ชอบหรือไม่ชอบ
เปรี้ยว
เปรี้ยว แสดงว่าไม่โดนนะนี่นะครับปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวมาแล้วนะครับโอ้เป็นตัวตัว แล้วก็ข้าวผัดปูเล็ก แล้วก็ยำสามไข่นะครับ นี่เขาเป็นเมนูแนะนำ ส่วนนี้หอยแครงเก่าของเรา รสชาติดี รสชาติเป็นไง อร่อยไหม อร่อยนะครับ <coughs> ก็เหลืออีกอันหนึ่งอะไรนะ กุ้งเลย กุ้งซอส กุ้งซอสอะไรนะ กุ้งกระเทียมโทน ใช่ไหมโอเค ตบกล้องเลยตบกล้อง นี่ครับ กุ้งผัดกระเทียมโทนมาอีกหนึ่ง ซึ่ง รีวิวก่อน นี้ ต้องสั่งจานใหญ่ยิ่งดี โคตรดีมีกลิ่นกระทะ ส่วนอันนี้ signature ผมชอบอร่อย วันนี้โคตรอร่อย สรุปร้านนี้ ผ่านไหม ผ่านอร่อยควรมานะครับ ร้าน อะไรนะ อุดมฟาร์มเจ๊เราะนะครับ bye โอเคครับหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วสำหรับร้านอุดมฟาร์มเจ๊เลาะนะครับ อร่อยมากก็มาที่ ศาลเจ้านาจา นะครับป้าทำบุญกันเถอะ นะจ๊ะ ไปทำบุญกัน
นี่ครับคนเยอะเชียว ว้าว ไปทำบุญ
มี21อีกนะ เยอะไหม เยอะมากนะครับ เราขอเชิญนมัสการพระโพธิสัตว์84ปางนะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมปา น่าจะร้อน ว้าว
ไม่สวย
หอย โห นี่คือ เจ้าแม่กวนอิมหมดเลยนะครับ ทั้ง 84 ปางนะ ซึ่ง ของเราขึ้นมาคือ 70 กว่าละ อาชีพนี้ อันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะครับ ก็นับไป1 2 3แล้วผมจะเดินอีกรอบหนึ่ง อ๋อขึ้นมาคือ64โอ้โหใหญ่มาก ไปต่อ 22นะครับ ผมจะเดินไปเลยนะ ว้าวสุดยอด นี่ก็ครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ นั่นก็คือองค์ใหญ่นะ โอ้ยสวยมาก โอเค สาธุสาธุสาธุ นะครับตอนนี้เราก็ เดิน ข้ามฝั่งมาที่วัด อันนี้ชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ขออภัย แต่อยู่ข้าง ศาลนาจานะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหน้ากัน ว่าสวยแค่ไหนนะ ไป สวยมากนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ นี่นะโอ้ ก็คือศาลอาจารย์นั่นแหละ โอเคนะครับ ใหญ่มาก สวยมาก เคยมาหลายครั้งแล้ว ก็อันนี้เพิ่งนานๆมาทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนเข้าไปข้างใน อาจจะถ่ายก็ได้หรือไม่ถ่ายก็ได้นะครับ